สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในช่องเบียร์หวานรีวิว วันนี้ผมมีสินค้าดีๆจะมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเครื่องชงกาแฟจาก Shopee ตัวนี้นี่เองครับ เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาตอน flash sale ตอนนั้นเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,900 กว่าบาท แต่ผมมีโค้ดของทาง Shopee แล้วก็มี Shopee Coin ในการลด ก็เลยซื้อมาได้ในราคา 1,400 กว่าบาท เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง แล้วก็ไปดูส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูเลยครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นที่ตักกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นแบบเอาไว้กดกาแฟ แล้วก็จะมีบาสเกตมาให้ 2 ตัวนะครับ เป็นแบบ 1 ช็อตกับ 2 ช็อต แล้วก็ด้ามชงที่ไว้ใช้เฉพาะกับตัวเครื่องนะครับ 1 ตัว ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ คือเขาจะให้เครื่องบดกาแฟมาด้วยนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบต่างๆของเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นปุ่ม การทำงานของเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่ม 1 ครับ 2 ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเลือกระดับน้ำเอง อันนี้จะเป็นปุ่มทำฟองนมนะครับ สตรีมนม อันนี้ก็จะเป็นที่ทำฟองนม ส่วนนี้จะเป็น ที่เพิ่มความแรง ในการกดน้ำร้อนหรือว่าการสตรีมนมนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นที่เก็บน้ำ ที่เก็บน้ำตัวนี้ความจุของเขาจะอยู่ ที่ประมาณ 1.6 นะครับ 1.6 ลิตร ถ้าเราจะใช้ก็เสียบเข้าไปข้างด้านหลัง แล้วก็เปิด ฝาเติมน้ำได้เลย ส่วนตรงนี้จะเป็นที่รองน้ำนะครับ เวลาชงกาแฟ เวลามีน้ำหยดมาที่จะเป็นที่รอง ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ เอาไปล้างได้ง่าย อันนี้ก็ถอดออกได้ครับ สามารถเอาไปทำความสะอาดได้ นี่ครับ หน้าตาโดยรวมของเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเขาที่มีให้ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการใช้งานของเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อันดับแรกก็เปิดเครื่องครับ ตอนแรกเนี่ยเครื่องถ้ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ ไฟเขาจะกระพริบ เราต้องรอให้ไฟเขาหยุดกระพริบแบบนี้ก่อนนะครับ คืออันนี้ผมเปิดเครื่องเทสไว้ แล้วมันก็เลยยังมีความร้อนสะสมอยู่ ถือว่าตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าไฟตัวนี้หยุดกระพริบแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาบดกาแฟกัน เครื่องบดกาแฟตัวนี้นะครับ ความละเอียดของเขาขึ้นอยู่กับว่าเรา กดบดนานขนาดไหนนะครับ ถ้าเราชอบละเอียดมากเราก็กดนานๆครับ มันก็จะละเอียดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราดูแล้วว่าเรา พอใจกับกาแฟ ระดับประมาณนี้เราก็พอนะครับ ได้แล้ว แต่ผมจะเก็บรวบรวมไว้ในนี้นะครับ เราก็จะได้กาแฟหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่แน่นก็กดใหม่ นี่ แล้วก็เตรียมตัวเข้าเครื่องชงได้เลยครับ นี่ครับเราก็ได้กาแฟน่าทานแบบนี้ออกมาแล้วครับง่ายมากๆเลยครับ สีสวยด้วย ครีมมาเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนวิธีการกดน้ำร้อนนะครับแล้วก็วิธีการทำฟองนมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการกดน้ำร้อนนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการกดน้ำร้อนของเครื่องนะครับ อันดับแรกเราต้องดูว่าเครื่องเราพร้อมใช้งานไหม ดูสังเกตที่ไฟนี่ครับ ถ้าไฟขึ้นไม่กระพริบแสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งาน เสร็จแล้วถ้าเราต้องการน้ำร้อนนะครับเพียงแค่เรา หมุนตรงนี้ครับลงมา หมุนลงมา จะสุดหรือไม่สุดก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราต้องการความแรงขนาดไหน เสร็จแล้วกดปุ่ม ควบคุมน้ำเองนะครับ เครื่องเขาก็จะทำงานโดยการ เอาน้ำร้อนออกมา เมื่อเราอยากได้น้ำร้อนขนาดไหนเมื่อถึงจุดที่เราต้องการแล้วเราก็ทำการปิด สวิตช์ เราก็จะได้น้ำร้อนออกมานะครับ ต่อไปเป็นวิธีการกดสตีมนมนะครับ เราก็จะกดปุ่มตัวนี้นะครับที่เป็นรูป เหมือนพ่นไอน้ำ กดปุ๊บ สังเกตไหมครับไฟเขาจะเป็นไฟสีแดง เราต้องรอให้เขาหยุดกระพริบก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องก็หยุดกระพริบแล้วนะครับไฟหยุดกระพริบแล้วแสดงว่าสตีมนมพร้อมใช้งานนะครับ วิธีทำสตีมนมก็ทำคล้ายๆกับการกดน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพียงเรา อันนี้ผมจะ เอาน้ำเปล่าแทนนมนะครับ เพียงเราหมุนนี้ลงมานะครับเครื่องเขาก็จะปล่อยไอ้น้ำออกมา ทำเรา นี่ครับเครื่องเขาจะปล่อยไอ้น้ำแบบนี้ออกมา ถ้าเราต้องการหยุดก็เพียงหมุนในนี้กลับมาที่เดิม เครื่องก็จะหยุด เป็นไงครับเครื่องนี้ใช้งานง่ายมากนะครับแล้วก็ทำได้ทุกฟังก์ชันจริงๆ เครื่องเดียวจบ เครื่องตัวนี้นะครับไม่ได้แค่ชงได้แค่กาแฟอย่างเดียวนะครับยังสามารถทำชาไทยหรือชาเขียวได้ วิธีทำก็ทำเหมือนกับทำกาแฟเลยครับก็คือเอา ตัว ชาเขียวชาไทยใส่ในนี้นะครับ แล้วก็ ชง เหมือนชงกาแฟได้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ สำหรับผมถือว่า คุ้มค่ากับราคานะครับ กับราคาเพียง 1,000 กว่าบาท สามารถชงน้ำได้หลากหลาย เหมาะสำหรับเอาไว้ในบ้านถ้าเราไม่อยากออกไปทานกาแฟข้างนอก เครื่องตัวนี้ถือว่าเหมาะมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอะไรโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ